สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck ยืม deck สุดท้ายครับของ deck ไอ event Under ห้านะก็เป็น deck Naturia ครับ ก็เดี๋ยวไปดูรี deck กันก่อนเลยครับแล้วเดี๋ยวพูดถึง deck มันนิดหน่อยด้วยนะ อาที่ deck Naturia ครับมันเป็น deck ที่เล่นเป็น control ครับเต็มสูบเลยนะ เพราะมันจะคอยแบบมีเสือไม้คอยห้ามเวทใช่ไหมแล้วก็มีทานตะวันห้ามเอฟเฟกต์มอนแล้วก็ไอแมงนี่ห้ามตีครับแล้วก็มีใครอีกอะ ไอตัวนี้ negate อะไรก็ได้อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็วนพวกนี้กลับมาครับแต่ว่ามันเป็นการวนที่วนมาจากหลุมนะครับชุบขึ้นมามากกว่านะเพราะว่า deck มันอะเล่นแป๊บเดียวมอนก็หมดละเห็นมีเยอะๆครับแต่ว่าเล่นแป๊บเดียวหมดแบบของจริงเลยนะ ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นตัวนี้ เวนนี่คือเถาวันใช่ไหมใบนี้บอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้าม activate เวทหรือกับดักครับ speed สองสามารถ tribute Naturia monster หนึ่งตัวและก็การ์ดใบนี้ก็คือ tribute สองตัวครับ negate แล้วก็ทำลายนะ แล้วก็ Ladybug ครับถ้าเกิดมีการแบบ synchro monster ที่เป็น Naturia ครับสามารถ special การ์ดใบนี้จากหลุมได้ก็คือถ้าเกิด monster Naturia ลงปุ๊บเนี่ยก็ชุบมาจากหลุมได้ไม่มี text turn ละครั้งด้วยนะกับเบิ่มๆนะ แล้วก็ถัดมาครับในช่วง main phase ครับเราสามารถ tribute การ์ดใบนี้ครับแล้วก็ชี้ monster Naturia หนึ่งตัวพลังเพิ่มพันหนึ่งอันนี้คือแรงที่สุดที่เรามีนะครับก็คือเพิ่มให้เสือไม้นะเป็น สามพันสองร้อย อะไรอย่างนี้แต่ว่าด้วยความที่เป็น deck under ห้าครับมันไม่น่ามีใครเกิน สามพันสองร้อย นะ สามพันสองร้อย น่าจะตีเคลียร์ได้หมด ถัดมาก็เป็นโกบับครับถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในหลุมเราสามารถโม่หัว deck หนึ่งใบแล้วก็ special มันขึ้นมาจากหลุมได้เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ duel ละครั้งอ่ะถัดมาครับเป็น one card combo แล้วครับเป็น Naturia โมคิเกตครับไอ้นี่เป็นจิ้งหรีดใช่ไหม ใบบอกว่าในช่วง main phase ครับ speed สองเราสามารถ tribute การ์ดใบนี้แล้วก็สั่ง special monster Naturia จาก deck ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดฝั่งข้ามครับมี monster ที่พลังเยอะที่สุดในบอร์ดครับ special สองตัวได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะ special แค่ตัวเดียวแหละเพราะว่าถ้าฝั่งข้ามลงเยอะปุ๊บก็อันตรายใช่ปะล่ะแล้วก็ถัดมาครับถ้าเกิดมีฝั่งข้ามครับ special monster จาก extra deck หรือว่าเราสั่ง special monster Naturia ครับจาก extra deck อะถ้ารายการไปนี้อยู่ในหลุมครับก็ชุบมันขึ้นมาได้นะอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับมันเป็นการที่เน้นชุบมาจากหลุมมากกว่านะ ก็คือชุบมาปุ๊บแล้วก็วนเล่เฟกไอตัวนี้ไปเรื่อย special จาก deck มาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ ถัดมาก็เป็นตัวดอกทานตะวันครับคนที่บอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้ามเล่นเอฟเฟกต์มอนครับ speed สอง tribute monster Naturia หนึ่งตัวแล้วก็การ์ดใบนี้ negate ทำลายได้นะก็เป็นไอทาวันนี่ negate เวทกับดักใช่ไหม ทานตะวันครับ negate เอฟเฟกต์มอน แล้วก็เป็นอันนี้เป็นดอกกุหลาบใช่ไหมถ้าเกิดมันหงายหน้าอยู่บนสนามครับฝั่งข้ามจะสามารถใช้เวทหรือกับดักครับได้แค่ turn ละใบนะก็คือแบบถ้าเกิดเขาเล่นเวทเยอะแปะไว้ปุ๊บเนี่ยมันก็ใช้ได้แค่ใบเดียวแต่พลังมาแค่สี่ร้อยครับมันจะโดนตีง่ายๆนะ แล้วก็ถัดมาครับเป็นอันนี้ Stink Bug ครับคนที่บอกว่าถ้าเกิด monster Naturia ที่เราควบคุมอยู่ครับเป็นเป้าโจมตี speed สองครับสามารถส่งการ์ดใบนี้จากบอร์ดลงหลุม negate การโจมตีนะครับและจบ battle phase เลยก็คือแบบเราจะรอดได้ทั้ง turn ครับไอตัวนี้จะวนมาใช้ค่อนข้างบ่อยนะ ถัดมาก็เป็นอูราครับก็เป็น deck ยืมนะมีอูราละแล้วก็มีเป็นอิมเปอร์มาให้ อ่ะทีนี้เอามาดูไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็นเนชูเรียคามิเลียครับไอ้นี่ก็เป็น หนึ่งจุดห้า การ์ด combo นะ เพราะถ้าเกิดเป็นคามิเลียมันต้องขึ้นคู่กับไอ้พวกนี้ถึงจะเก่งนะ อ่ะเอฟเฟกต์คามิเลียบอกว่าถ้าการ์ดเป็น normal หรือ special ครับเราสามารถสั่งโม่การ์ดเนชูเรียหนึ่งใบจาก deck ลงหลุมได้ ซึ่งปกติครับเราจะโม่เป็นต้นไม้นะครับ เพราะว่าต้นไม้ตกหลุมปุ๊บมันจะ search การ์ดเนชูเรียอะไรก็ได้ขึ้นมือใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นมันก็พอใช้ได้แหละ แล้วก็เอฟเฟกต์สำคัญคืออันนี้ครับ ถ้าเกิดเราจะ tribute monster เพื่อ active effect ของ monster เนชูเรียครับ เราสามารถโม่หัว deck สองใบแทนได้ ก็คือไอ้พวกนี้ครับที่ว่ามัน negate นู่นนั่นใช่ไหมมันจะต้อง tribute ตัวมันคู่กับเพื่อนหนึ่งตัวใช่ไหมถ้ามีคาบิเลียครับ เปลี่ยนเอฟเฟกต์ตรงนี้เป็นโม่หัว deck ได้ครับ และด้วยความที่มันเป็นการ์ดเก่าครับ ไม่มี once per turn นะ ก็แปลว่าถ้าเกิดสมมติมันอยู่กับคาบิเลียเนี้ย อยู่คู่กันเป็นเวนก็ได้ง่ายๆนะ ถ้าฝั่งข้ามเล่นเวทหรือกับดักครับ ก็ใช้เฟกคาบิเลียโม่หัว deck สองใบ ก็คือจะ negate ได้ทีหนึ่ง ถ้าฝั่งข้ามยังใช้ซ้ำอีกทีหนึ่งเราก็ใช้เฟกเวครับ ทีนี้ต้องใช้เอฟเฟกที่ว่า tribute ตัวมันคู่กับคามิเลียครับเพื่อ negate นะ ก็คือจะ negate ได้สองทีอะไรอย่างนี้แหละ ก็เป็นตัวที่แบบเป็นตัวที่ทำให้ deck ไอเนชูเรียครับมัน control ได้ดีมากขึ้นนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ถัดมาครับ อันนี้ก็สำคัญนะ ถ้าเกิดฝั่งข้าม normal หรือ special monster ครับ นอกจาก damage step เราสามารถสั่ง ชุบ monster เนชูเรียหนึ่งตัวจากหลุมได้ครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะ เรามีคามิเลียอยู่ใช่ไหม แล้วสมมติว่าพวกนี้มัน tribute ทิ้งไปแล้วเนี่ย ถ้าฝั่งข้ามลงมาปุ๊บเราก็ชุบขึ้นมาใหม่ ชุบเป็นสติงบักก็ได้ที่ tribute ไปตามเมื่อกี้เพื่อห้ามให้ไม่ให้เขาตีใช่ปะล่ะ มันก็จะวนได้เรื่อยๆแหละ อ่ะทีนี้ก็มาดูเอฟเฟกต์ของพวกตัวเสริมมาต่อบ้างครับ เป็นพวก Vernalizer นะครับ คนที่เป็นกระต่ายครับ เทคค่อนข้างยาวนะ เพราะเป็นการ์ดใหม่ครับใบบอกว่า ถ้าเกิดมันอยู่บนสนามครับ ฝั่งข้ามจะไม่สามารถเล็งเป้า monster เวอร์เนไลเซอร์ที่อยู่บนบอร์ดเราด้วยการเฟกได้ก็คือจะการเล็งอะแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอก ใช้เอฟเฟกต์พวกเอฟเฟกต์สองมากกว่านะ เอฟเฟกต์สองบอกว่าเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ครับ แล้วก็ monster อะไรก็ได้ครับหนึ่งตัว หรือว่าการ์ดเวอร์เนไลเซอร์นะ สั่ง search monster ไม่ search สิเก็บ monster ธาตุดินครับจากหลุมขึ้นมือได้นะ เสร็จปุ๊บเราสามารถสั่ง special monster ธาตุลมหนึ่งตัวจากหลุมได้ครับ ก็คือแปลง่ายๆก็คือทิ้งมันคู่กับ monster หนึ่งตัวอะไรก็ได้ เก็บ monster ธาตุดินหนึ่งตัวจากหลุมขึ้นมือครับ เสร็จปุ๊บชุบ monster ธาตุดินหนึ่งตัวได้ใครก็ได้นะ เพราะงั้นมันก็ทิ้งชุบอะไร ใช้เฟกได้อย่างละครั้งนะอ๋อแล้วก็สุดท้ายครับ ถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟกต์อันนี้ไปแล้วครับ เราจะไม่สามารถ active effect ของ monster ที่ไม่ใช่ธาตุดินได้ครับจนจบ turn เลยนะ ไอเทคเนี่ยมีเหมือนกับทุกตัวนะ ส่วนเทคข้างบนครับมันก็จะทิ้งเพื่อนและก็ชุบเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะต่างกันนิดนึงนะอ่ะแล้วก็ตัวถัดมาครับเป็นหมีบ้างครับหมีบอกว่าเราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบทิ้ง monster ครับ ทิ้งการ์ดใบนี้คู่กับ monster หนึ่งตัว แล้วก็จั่วหนึ่งครับ อ่ะมันจะต่างกับไอกระต่ายกระต่ายเป็นเก็บใช่ไหมแต่ว่าหมีเป็นจั่วครับ จั่วเสร็จปุ๊บชุบ monster ธาตุดินเหมือนกันครับ อ่ะมันก็จะเหมือนกันนะ แล้วก็ห้ามใช้ effect monster ที่ไม่ใช่ธาตุดิน ถัดมาก็ถ้ามันอยู่บนสนามครับ เราสามารถชี้ monster เวอร์ไลเซอร์ครับ ก็คือชี้เพื่อนมันหรือตัวมันเองก็ได้นะ ตัวนั้นจะตีได้สองทีครับในช่วง battle phase แล้วก็ใช้ได้ทีละครั้งนะ ถัดมาครับไอ้สองตัวนี้ไม่ค่อยเก่งครับ ตัวเก่งคือ สาม ตัวหลังนะ ถัดมาก็เป็นตัวเป็ดครับ อ่ะเป็ดจะเริ่มเก่งแล้วครับ เพราะไอ้สองตัวนี้มันเก่งน้อยกว่าเพื่อนนะ แต่ว่าไอ้สามตัวหลังครับเก่งนะ ไอ้เป็ดนี่บอกว่าไม่ใช่เป็ดสิเป็นตุ่นปากเป็ดนะ คนที่บอกว่าถ้ามันอยู่สนามครับ monster ทุกตัวบนสนามพลังโจมตีลบหกร้อย นอกจากเวอร์ไนเซอร์ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ที่ใช้คืออันที่สองครับ เราสามารถทิ้งการ์ดไปนี้ครับ แล้วก็ monster หนึ่งตัว เสร็จปุ๊บ ก็จะห้ามใช้เฟกมันจะเขียนสับกันทำไมก็ไม่รู้นะ น่าจะเขียนเหมือนกันใช่ป่ะ จะได้ไม่งงนะ อ่ะก็คือทิ้งเสร็จปุ๊บ search ครับ search monster ที่เป็น fairy ธาตุดินครับ ก็คือคนนี้นางฟ้าขึ้นมือนะ ก็คือทิ้งมันคู่กับ monster หนึ่งตัว search ไอคนนี้ขึ้นมือ search เสร็จปุ๊บ ชุบ monster ธาตุดินหนึ่งตัวเหมือนกันนะ ที่เหลือก็มีแล้ว ก็คือทิ้งชุบ search เป็นผู้หญิงมาแล้วก็เล่นต่อได้อะไรอย่างนี้ ถัดมาเป็นตัวนางฟ้าครับ คนนี้บอกว่าถ้ามันอยู่บนสนามครับ monster เวอร์ไนเซอร์จะไม่ถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกนะ อันนี้ไม่ค่อยสำคัญหรอก ที่สำคัญคือเทคล่างครับ เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้แล้วก็ monster หนึ่งตัวเหมือนกันนะ เราสามารถ search การ์ดเวอร์ไนเซอร์หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ครับ ก็คือ search ตัวอื่นขึ้นมาเล่นต่อได้นั่นแหละ แล้วก็ไม่สามารถใช้ effect monster ได้นอกจากธาตุดินนะ ก็คือทิ้งมัน ใช่ แล้วก็ search เพื่อนมาหนึ่งตัวขึ้นมือแล้วก็ชุบดิน ที่เหลือก็มีละ ถัดมาเป็นตัวนี้เป็นหมีหลับนะ คนที่บอกว่าเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้แล้วก็ monster หนึ่งตัว เสร็จปุ๊บ เราสามารถสั่งโม่ monster ธาตุดินหนึ่งตัวครับจาก deck ลงหลุมแล้วก็ชุบหนึ่งตัวนะ ไอตัวนี้ก็จะค่อนข้างเก่งครับ ก็คือทิ้งมันคู่กับ monster หนึ่งตัว โม่ monster ธาตุดินหนึ่งใบ โม่เสร็จปุ๊บชุบได้หนึ่งตัวนะ แต่ว่าจะไม่สามารถชุบไปตัวเมื่อตะกี้ตัวที่โม่ไปได้นะ แต่แต่ว่าส่วนใหญ่ครับเราก็จะโม่เป็นโกบัฟนะ แล้วก็โม่หัว deck special ต่ออะไรอย่างนี้ แล้วก็เฟกบนบอร์ดครับ เราสามารถชี้ monster เวอร์เนเซอร์หนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่ครับ พลังจะเบิ้ลไปสองเท่านะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ อ่ะ ทีนี้ถัดมามาดูเวทบ้างครับ เวทก็เป็น One for One ครับ One for One ก็เอาไว้ใช้ทิ้งมอนหนึ่งตัวครับ แล้วก็เรียกเป็นคิกเก็ตนะ เป็นแบบ one card combo เหมือนกัน เพราะว่าไอคิกเก็ตนี่ถ้าเกิดมันขึ้นมือปุ๊บ เราก็จะไปได้แบบสุดทาง combo แล้วได้เลย ถัดมาครับก็เป็นโมเวทนะ โมเวทก็บอกว่าใช้ปุ๊บโมต้นไม้ครับ ต้นไม้ก็ search monster เนชูเรียครับ หรือว่าการ์ดเนชูเรียนะ จะ search เป็นเบสซิ่งก็ได้ไว้เล่นต่อ combo หรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีใครเลยเงี้ย เราก็ search เป็นคิกเก็ตขึ้นมาทำเป็น combo ต่อได้นะ ถัดมาครับใบนี้ก็เป็นใบเก่งครับ เป็นเนชูเรียเบสซิ่งครับ ใช้ปุ๊บเลือกเอฟเฟกอันหนึ่งครับ อันแรกคือ special monster เนชูเรียหนึ่งใบจากมือหรือหรือหลุมได้ อันที่สองใช้ปุ๊บสั่ง synchro monster เนชูเรียได้ อันที่สามใช้ปุ๊บสั่ง fusion monster เนชูเรียได้ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะใช้แค่สองอันบนแหละ เพราะอันนี้มันไม่มีฟิวชั่นนะ ก็เป็น special มอนจากมือหรือหลุม หรือว่าสั่ง synchro ใน turn ฝั่งข้ามได้อะไรอย่างนี้ ถัดมาเป็นอิมเปอร์ครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรเคาน์เตอร์เหรอ ถ้าเกิดฝั่งข้าม activate เวทหรือกับดักครับ ในขณะที่เรา control monster เนชูเรียอยู่ และเรามีการ์ดอย่างน้อยหนึ่งใบในมือนะ negate ครับ negate เสร็จปุ๊บก็ทิ้งมือหนึ่งใบ ก็น่าจะเก่งมาเป็นเคาน์เตอร์นะ เอาไว้ช่วยได้ครับ เพราะว่าเสริมไม้มัน negate แค่เวทใช่ปะล่ะ อันนี้ก็ช่วย negate กับดักได้อะไรอย่างนี้ ถัดมาก็เป็นต้นไม้ครับ ต้นไม้ใหญ่ครับ สุดยอดการ์ดที่เก่งของ Naturia นะ ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุมครับ เราสามารถ search การ์ด Naturia หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ นอกจากตัวเองก็ search เป็น Blessing หรือไม่ก็ search เป็น Cricket หรือว่าอยากได้เป็น Camellia ก็แล้วแต่เลย แล้วก็ถัดมาครับ เราสามารถใช้เอฟเฟกต์ข้างล่างครับได้อย่างละครั้งนะ อันแรกบอกว่าเราสามารถ tribute monster แมลงธาตุดินครับ tribute ทิ้ง แล้วก็ special monster เผ่าพืชธาตุดินครับเลเวลสี่หรือต่ำกว่านะ ก็จาก deck ได้เลยก็ tribute แมลง special พืช อันที่ สอง ก็ tribute พืช special แมลงแค่นี้เลย ถัดมาครับมาดู extra deck บ้างครับ extra ก็ ใบที่ใช้ครับมีแค่ไอ้นี่ Arclight ครับ Arclight ก็การ์ดทุกใบครับที่ส่งจากมือหรือ deck ลงหลุมไป move zone แทน แล้วก็ถ้าเกิดมีเวทกับดักหรือเอฟเฟกต์มอนครับสั่งใช้งานก็ tribute มัน negate ทำลายได้นะเป็นตัวช่วย negate แหละ แล้วก็มีใครกันที่ได้ใช้ อันนี้อันนี้รู้ไว้ใช่ว่านะ เป็น เอ โอ เจ ครับคาร์ทัเตอร์นะ ตัวนี้เมื่อก่อนเก่งมากนะ คนที่บอกว่าในช่วงต้น damage step ครับ ถ้าเกิดมันสู้กับใครอ่ะสู้กับ monster ที่ไม่ใช่ธาตุมืดครับทำลายทิ้งเลย ก็เอาไว้เคลียร์พวกมอนตัวใหญ่ๆนะ ถัดมาครับก็เป็นเสือไม้นะครับ เป็นพระเอกของ deck เราครับตาไหนถ้าไม่ได้ลงอะครับ สู้ไม่ได้นะ เพราะตัวนี้เป็นตัวยืนหลักเลย แต่ว่าพอมาเป็นแบบวันหลังๆครับ ไอ้พวกคนในเกมมันก็เริ่มรู้มากครับ มันก็เล่นพวก deck กับดักอะเล่นพวกอะไรอะแถบ trig อะไรเงี้ยทำให้แบบเป็นกับดักล้วนนะ เสือไม้มันก็ดูแบบไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าถ้าเกิดลงปุ๊บแล้วฝั่งข้ามเล่น deck ที่ไม่ใช่พวกนั้นครับ ส่วนใหญ่เราจะได้เปรียบนะ เอฟเฟกก็ง่ายๆครับอ๋อใช้ tuner ธาตุดินครับ แล้วก็ non-tune ธาตุดินนะ แต่ว่า deck เราเป็นดินล้วนเพราะงั้นได้อยู่แล้ว อ่ะถัดมาครับเอฟเฟกสำคัญครับ ถ้าเกิดมีการ์ดเวทสั่งใช้งานครับ speed สองสามารถโม่หัว deck สองใบครับ negate แล้วก็ทำลาย ก็คือมันจะใช้ได้เรื่อยๆครับ มันจะเหมือนพวกดีไคเลอร์ครับ แบบว่าฝั่งเราฝั่งเขาใช้เวทปุ๊บเรา negate เขาใช้ต่อปุ๊บเรา negate ซ้ำได้เรื่อยๆครับจนกว่า deck เราจะหมดเลยนะ เพราะว่ามันแบบใช้ซ้อน chain ได้อะไรอย่างนี้ ถัดมาก็เป็น Hyper Librarian ครับ Librarian นี่ก็เอาไว้แบบเพราะมันจะมีบางกรณีครับที่เราแบบสามารถ synchro ห้าดาวได้ สองตัวใช่ ถ้าเรา synchro เป็น Librarian มาก่อนปุ๊บแล้วค่อย synchro เสือไม้มาเงี้ยเราจะได้จั่วหนึ่งเพราะเอฟเฟกมันบอกว่าถ้าเกิดมี monster synchro อ่ะ summon ลงมาครับจั่วหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ deck มันก็จะประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวไปดูวิธีเล่นที่เป็น combo คร่าวๆนะครับสักสอง combo แล้วกันนะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู combo กันเลย อ่ะทีนี้ก็จะเป็น combo แรกนะครับ จะเริ่มด้วย Cricket ครับตัวเดียวนะ one card combo ครับแต่ว่ามือนี้มันก็เป็นมือที่ค่อนข้างดีนะ ถ้าเกิดแปลกปุ๊บเราเล่นต่อได้นะ แต่ตรงนี้เป็น combo ครับ พูดถึง combo ก่อนเลยขั้นแรกครับ summon Cricket ลงไปเลย แล้วก็เอฟเฟกต์ Cricket ครับ ในช่วง main phase ครับ สามารถ tribute การ์ดใบนี้ special monster Naturia ได้ หนึ่งตัวนะ แต่ว่า special สองตัวไม่ได้นะ เพราะฝั่งข้ามไม่มีมอน special เป็นคาเมเลียครับ แล้วก็เอฟเฟกต์คาเมเลียเลย ถ้า normal หรือ special ครับ โม่การ์ด Naturia หนึ่งใบลงหลุม แล้วก็โม่เป็นต้นไม้ครับ เดี๋ยวต้นไม้ตกหลุมจะได้ search การ์ด Naturia หนึ่งใบขึ้นมือ Search เป็น Naturia Blessing ครับ อ่ะแล้วก็แปะไปเลย แปะเสร็จปุ๊บ สั่ง special monster Naturia จากมือหรือหลุมครับ แล้วก็ชุบไปคริกเก็ตขึ้นมานะ เสร็จปุ๊บ synchro ครับ ออกเป็นเสือไม้ อ่ะแล้วก็เอฟเฟกของตัวคริกเก็ตครับ ถ้าเกิดฝั่งข้าม special mon จาก extra deck หรือว่าเราสั่ง special monster Naturia จาก extra deck ก็ชุบขึ้นมาได้ อันนี้ เป็น Naturia นะ extra deck ด้วย special เสร็จปุ๊บชุบขึ้นมาเลย อ่ะแล้วก็กับดักมีไม่มีก็ช่างมันครับเพราะ combo เราจบแค่นี้นะ แค่นี้ผ่านเลยไปได้ turn ฝั่งข้ามแทน ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราผ่านเลย อ่ะพอ main phase ปุ๊บ อ่ะดีทันเดอร์โบครับ ก็เป็นความเก่งของเสือไม้นะเขาใช้เวทปุ๊บโม่โหได้สองใบ negate ได้เลย อ่ะโม่เจออะไรก็ช่างมันครับ เราไม่สนใจละ เราจะเอาแค่ negate นะ รีโซครับ อ่ะที่พอเข้า main phase แล้วปุ๊บเนี่ยฝั่งข้ามลงมอนปุ๊บเราไปต่อได้ครับ จริงๆอ่ะต้องรีบใช้คริกเก็ตก่อนตั้งแต่ตอนแรกนะเพราะฝั่งข้ามลงมาได้เล่นต่อ แต่ตรงนี้ช่างมาครับ ฝั่งข้ามลงมาปุ๊บเอฟเฟกคริกเก็ตเลยครับ tribute ตัวมัน special เป็นคาเมเลียครับเอฟเฟกคาเมเลียโม่หนึ่งใบ โม่เป็นทันตะวันครับอ่ะทีนี้จะเริ่มยากของ deck แล้วเพราะว่ามันเป็น deck control ครับอย่างที่บอกนะ เรามีประมาณสาม choice ครับ เรามีทานตะวัน negate เอฟเฟกมอนใช่ไหมแล้วก็ตัวที่เป็นใบไม้ครับไอ้นั่น negate เวทกับกับดักนะเผื่อเราต้องการ negate กับดักใช่หรือว่าถ้าเกิดฝั่งข้ามจะตีเข้าปุ๊บเนี่ยเราก็โม่เป็นไอ้แมลงนี่ขึ้นไป มันก็จะเล่นต่อได้จะมีสาม choice นะตรงนี้ต้องค่อยๆเลือกดีๆแหละ อันนี้ฝั่งข้ามจากบ้าจี้ใช้เวทต่อครับเขาก็ไม่เกรงใจเสือไม้นะเสือไม้เราก็ไปเรื่อยๆครับ ตีทบเลย อ่ะฝั่งข้ามจะไปต่อครับ ก็เป็นความเก่งของเสือไม้นะ แต่ถ้าเกิดเป็น deck แบบพันอย่างเงี้ยยังไงก็สู้เสือไม้ไม่ได้นะ อ่ะฝั่งข้ามผ่านเลยครับอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ combo แรกครับเป็นสั้นๆนะครับเพราะ combo มันจะค่อนข้างสั้นแหละมันก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ combo แรกนะเดี๋ยวไปดู combo ที่สองต่อครับ อันนี้ก็เป็น combo ที่สองนะครับเราจะเริ่มจากเป็นคริกเก็ตนะครับคู่กับเป็ดหรือไม่ก็นางฟ้าครับเพราะเดี๋ยวมันจะทิ้งแล้ว search เป็นหมีหลับขึ้นมาใช่ปะล่ะเพราะนี่มัน search monster ที่เป็นเผ่าเทพธาตุดินครับแต่ส่วนนางฟ้ามา search การ์ดแกงมันนะเพราะไง search เป็นหมีหลับได้อยู่แล้วตัวนี้ขั้นแรกครับเดี๋ยวเราเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับใช้เป็นเอฟเฟกเป็ดครับทิ้งมันคู่กับคริกเก็ตครับ ก็ search monster เผ่าเทพธาตุดินหนึ่งตัว search เป็นหมีหลับครับแล้วก็ชุบหนึ่งตัวคริกเก็ตครับชุบตัวเองครับแล้วก็เหมือนเดิมครับแล้วก็เอฟเฟกของตัวมันครับ tribute ตัวเอง special special เป็นคาเมเลียครับเดี๋ยวคาเมเลีย normal หรือ special ก็จะได้โม่การ์ด Naturia หนึ่งใบขึ้นลงหลุม โม่เป็นต้นไม้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะต่างจาก combo เมื่อตะกี้นิดนึงใช่ป่ะเพราะถ้าเกิดเมื่อตะกี้ครับเราจะโม่ต้นไม้อะต้นไม้ search เป็น Blessing ครับแต่ตรงนี้มันจะต่างกันนิดหน่อยเพราะเดี๋ยวเราจะเล่นต่อนะ เราจะ search เป็น Ladybug ครับก็เดี๋ยวเอาไว้ทิ้งคู่นี้แล้วก็เล่นต่อได้ เอฟเฟกของไอตัวหมีหลับครับทิ้งมันคู่กับ monster ธาตุดินหนึ่งตัวทิ้งคู่กับ Ladybug นี่แหละ โม่ครับโม่เป็นโกบัฟนะครับเพราะเดี๋ยวโกบัฟมันจะโม่หัว deck special ขึ้นมาได้เล่นต่อ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้ชุบหนึ่งตัวค่ะเราชุบเป็นคิกเก็ตขึ้นมาครับหรือจะชุบเป็นไอตัวนี้ก็ได้ใครก็ได้ครับที่เป็นหนึ่งดาวนะเพราะเดี๋ยวจะขึ้นเป็นเสือไม้ อ่ะเสือไม้ครับ แล้วก็เอฟเฟกของ Ladybug ครับเรามีการ synchro monster Naturia ครับชุบจากหลุมได้ แล้วก็คิกเก็ตครับ ก็มี monster Naturia special จาก deck นะชุบตามขึ้นมาครับสองตัว resolve เลย เนี่ยเนี่ยค่อนข้างน่าเสียดายนะที่แบบมันเป็น under ห้าใช่ถ้าแบบเป็น under หกเนี้ยจะได้แบบมังกรไม้ไปเสือมังกรไม้คู่กันก็เก่งขึ้นเยอะนะตัวนี้เสร็จปุ๊บเราไปต่อครับเอฟเฟกต์กัวบาครับโมโห deck หนึ่งใบ special ตัวเอง ตัวนี้เป็นใครก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดโมเจอต้นไม้เก่งกว่านี้เยอะนะเพราะต้นไม้มันไม่ once per turn ครับแบบโมชุบรัวๆตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปต่อครับ synchro ออกเป็นฟอร์มูล่าครับ ฟอร์มูล่าซิงคอนเนี่ยมันจะไม่ได้จั่วครับเพราะเราเล่นเอฟเฟกของพวกเวอร์เนไลเซอร์ไปเลยค่ะแต่ว่าฟอร์มูล่าซิงคอนมีประโยชน์ตรงที่เดี๋ยวพอเธอฝั่งข้ามปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่นคามิเลียจะชุบมอนนู่นนั่นใช่ไหมล่ะเราสามารถชุบสองดาวครับแล้วก็ synchro มันขึ้นเป็น ไอ้นี่ได้ตัวนี้มาช่วย negate แล้วก็ส่งนู่นนั่นนะครับเอาไว้เล่นต่อได้นะ ที่เหลือก็เป็นคาร์เตอร์ก็ได้แล้วแต่จะเล่นนะก็แบบเป็นตัวเป็น choice เพิ่มนั่นแหละตัวนี้เสร็จปุ๊บเหมือนเดิมครับผ่านเลยเข้า turn ไฟ อ่ะไม่หนึ่งครับ ฝั่งข้ามใช้เป็นเมาชามี่นะตรงนี้เรามีเวลาครับเราใช้ไปเลย เพราะไงเสือไม้เรา negate เวทได้ตลอดกาลอยู่แล้วครับเพราะงั้นไม่สำคัญอยู่แล้ว นอกจากจะโดนอิมเปอร์นะ อ่ะฝั่งข้ามใช้เป็นพาดครับก็ไม่ได้มีสาระอะไรครับเหมือนเดิมครับเสือไม้ negate แล้วก็ตรงนี้เป็น Droplet ครับ Droplet ก็มันก็เป็นการสมัยใหม่นะเพราะเมื่อก่อนอ่ะเสือไม้มันเก่งมากๆจนกระทั่งอิมเปอร์กับ Droplet มันเข้ามานี่แหละมันเลยไม่ค่อยเก่งครับแต่ตรงนี้ ก็ฝั่งข้ามทิ้งเป็นกับดักครับก็ไม่รู้เพราะอะไรนะแต่ว่า จริงๆเขาต้องทิ้งมอนใช่แต่ว่าอาจจะเพราะไม่มีมอนนะก็เป็นมิโกะอีกแหละมิโกะนี่ฮิตมากนะใน event นี้ เราก็เสือไม้ครับ negate เลย อ่ะความแข็งแกร่งนะ อิโซครับ การ negate รัวๆนะซ้อน chain ครับ อ๋อมีนี่เนาะเป็นเทเลอร์ท็อปครับอ่ะทีนี้ฝั่งข้ามเล่นมอนแล้วครับเราได้เล่นต่อบ้างนะเป็น combo เต็มหลังต่อจากเมื่อกี้ค่ะ ตัวนี้ฝั่งข้ามลงมอนปุ๊บเนี่ยเราใช้เฟกของคีเกตครับทีบิวตัวเองสเปนหนึ่งตัว ตีซบเลยสเปนเป็นคามิเลียครับเดี๋ยวคามิเลียมันจะโม่หนึ่งใบใช่ไหม อ่ะฝั่งเขาก็เสิร์ฟครับเป็นไอแมงปอนี่ คามิเลียครับโม่หนึ่งใบ เราก็ต้องดูครับว่าเพราะเดี๋ยวพอฝั่งข้ามลงมาปุ๊บเนี่ยคามิเลียชุบหนึ่งตัวใช่ไหม เป้าแรกของเราที่จะเอาอ่ะเราจะเป็นไอตัวทานตะวันครับแต่มันพอลงหลุมไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ตัวอื่นครับทานตะวันใบไม้หรือว่าเป็นไอแมลงนี่ตัวนี้เลือกเป็นแมลงครับเผื่อเขาตีเขาปุ๊บเนี่ยเราได้แบบ มีแมลงมาคอยในเกตนู่นนั่นนะ อ่ะเรียบร้อย ก็สำหรับ combo สองก็จะประมาณนี้นะ ก็คิดว่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละ ที่เหลือก็แบบเป็นคาเมเลียนู่นน่ะครับ ก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะเพราะ combo หลักมันจะขึ้นจากคิกเก็ตครับ ให้คิกเก็ตมาให้ได้ครับ แล้ว deck นี้คิกเก็ตมันมาง่ายอยู่แล้วนะอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ combo ของ Naturia นะ เดี๋ยวไปดู gameplay สักตาแล้วกันนะแถมนะเพราะแบบจะได้พอเห็นภาพโดยรวมทั้งหมดนะ ก็เดี๋ยวไปดูตาที่สามกันเลย อันนี้ก็เป็นตาที่สามนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะซวยเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยค่ะนะ เพราะว่าเรามีไอคนนี้ใช่ คนนี้มันก็พอจะโม่นุ้ยนั่นได้ครับ แต่ว่าดีที่สุดครับ เรามี One for One ครับ เดี๋ยวตัวนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับ One for One ทิ้งหนึ่งใบครับ แล้วก็ special monster ธาตุดินหนึ่งดาว ทิ้งหมีนะครับ เพราะหมีภูมันเก่งน้อยกว่าเพื่อนใช่คู่นี้มันเก่งมันอยู่แล้วใช่ปะล่ะ สเปรย์เป็นคิกเก็ตครับ ทีนี้เราก็ run combo ต่อเลย ทีวิตัวเองครับ สเปรย์เป็นคาบิเลีย แล้วก็คาบิเลีย โม่ครับ โม่เป็นต้นไม้นะ เดี๋ยวต้นไม้ search เป็นเบสซิ่ง เล่นต่อครับ ใช้เบสซิ่งเลย ชุบเป็นคิกเก็ตขึ้นมา แล้วก็ซิงโคออกเป็นเสือไม้นะ ก็มาง่ายๆครับ มาทุกตานะ แล้วก็มีการสเปรย์นะ ไอคิกเก็ตครับ โดดขึ้นมา แล้วก็เซตต้นไม้ครับ แล้วก็ผ่านเลยครับ เป็น combo แรกนะ ที่เริ่มจากคิกเก็ตตัวเดียว เม็ดหนึ่งครับ โอ้ทีละเมนตลอดไปนะ ตอนนี้ฝั่งข้ามโรเป็นเรโนฮาครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะมีอะไรบ้าง เราใช้เฟกของคิกเก็ตครับ ทีวีตัวเองสเปรย์ตรงนี้ฝั่งข้ามยังมีมอนใหญ่แบบใหญ่ไม่เท่าเรานะ ได้แค่ตัวเดียว สเปรย์หนึ่งตัว โอ้ไปต่อครับ เป็นฮันนิดนะ ไม่เจอนานมากๆ มันก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ แต่คนที่จะเก็บ deck ไว้ถึงทุกวันนี้ก็เหลือจะเชื่อนะ โม่สามครับ ได้เป็นชาดอใช่ไหม แล้วก็อิมเปอร์มีชาดอฟิวชั่นด้วย เราก็สเปรย์เป็นคาเมเดียครับ ตาม combo ของเรานะ แล้วก็เฟกของตัวเรโนฮาร์ดก็โม่ใช่ไหม โม่เป็นชิเลนครับ เราจะสั่งฟิวชั่นได้ chain หนึ่งฟิวชั่นครับ chain สองสามารถสั่ง special monster ชาดอหนึ่งใบจาก deck เอามาตั้งประกอบความหน้าได้ แล้วก็ตาละบ้างครับ เป็นคาเมเดียนะ โม่หนึ่งใบตีโซครับ อ่าตัวนี้โม่เป็นอาตะวันนะ เพราะเดี๋ยวในเกมเฟกมอนนั่นแหละ แล้วก็ฟิวชั่นครับ อ่าตัวนี้จะไม่ค่อยดีแล้ว เพราะว่าที่คาร์ลอสมันใหญ่กว่าเสือไม้นะ เสือไม้มันแค่สองพันสองครับ ไอ้นี่สองพันสามนะ เอฟเฟกของคีคาร์ลอสครับ ก็จะได้เอาการ์ดเทเลเมนต์ขึ้นมือหนึ่งใบ เราก็ chain ต่อครับ ฝั่งข้ามสเปรย์มอนครับ คาเมเลียชุบมอนหนึ่งตัว แล้วก็ฝั่งข้ามสเปรย์มอนใจได้ครับ คิกเก็ตสเปรย์ขึ้นมา ตีซบเลย อาทิฝั่งข้ามก็ search ต่อครับเป็นสครีมนะ ตรงนี้เรามี negate effect มอนสองทีใช่ไหมด้วยโมโหเด็กคามิเลียหนึ่งทีแล้วก็ทีวิมาคู่กับเพื่อนมันอีกหนึ่งทีเป็นสองทีแล้วก็ negate เวทกี่ครั้งก็ได้ ตัวนี้ฝั่งข้ามทำท่าจะเข้าไป turn ครับเราเปิดเป็นต้นไม้เลยครับต้นไม้ปุ๊บ tribute แมลงสเปรย์พืช tribute พืชสเปรย์แมลงนะตรงนี้ฝั่งข้ามจะตีครับเราต้องการแมลงหนึ่งตัวเรา tribute คามิเลียทิ้งไปเลยครับ เพราะยังไงตาหน้าเรามีคู่นี้นะทิ้งมันคู่กับมอนชุบคามิเลียกลับมาได้เพราะงั้นคามิเลียช่างหัวมันสเปรย์เป็นสติงบัคครับพอฝั่งข้ามตีปุ๊บ tribute สติงบัคจบ battle phase นะ อ่ะไปง่ายๆ แล้วก็ฝั่งข้ามจบเลยครับเพราะถ้าเกิดฝั่งข้ามเล่นเฟกมอนต่อเงี้ยเราก็ tribute คู่นี้ negate ได้ใช่ไหมแล้วฝั่งข้ามเล่นเวทเล่นสคีมเมื่อกี้เราใช้เสือไม้ครับ negate ได้อยู่แล้วนะตัวนี้เข้า turn ครับ จั่วเลยโอ้จั่วคามิเลียนะซาซาซา ตรงนี้ฝั่งข้ามมี monster ใหญ่กว่าเราครับใช้เฟกคิกเก้ครับสเปรย์สองตัว ออกเป็นใบไม้ครับคู่กับเลดี้บัคนะเพราะตัวนี้พลังมันไม่สู้ใช่ใช้เลดี้บัคครับ tribute ตัวเองเพิ่มพลังแล้วก็ตีเข้าไปอะไรแบบนี้ ลงเป็นคาบิเลียครับตัวนี้พลังมันก็ไม่ค่อยสู้ใช่เราใช้เฟกของเลดี้บัคครับ tribute ตัวเองครับแล้วก็เพิ่ม หนึ่งพัน ตัวนี้จริงๆอ่ะเราสามารถใช้เฟกของคามิเลียในการโมโห deck สองใบก็ได้ครับแต่ตรงนี้มันไร้สาระนะเก็บไว้ใช้พวกนี้เก่งกว่าเยอะ ชี้เป็นคามิเลียครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราชี้เป็นเสือไม้เนี่ยเราจะเคลียร์บอร์ดไม่ได้ทั้งหมดครับต้องแบบเฉลี่ยๆไปนะตัวที่สองพันสี่ครับแล้วก็ตีชนะคิคารอสแล้วก็สองพันสองตีชนะฮันนิดนะถ้าเกิดเราไปบ้าจี้เพิ่มใส่เสือไม้เนี่ยตีเข้าปุ๊บไอ้คามิเลียพันสี่ครับมันตีไม่ผ่านนะเพราะงั้นต้องคอยดูดีๆแหละ ตีเลย อ่ะเสร็จปุ๊บ main สองครับเราก็ผ่านเลยนะไม่ต้องทำอะไรครับเรามีคามิเลียใช่ไหม ไอใบไม้นี่ negate เวทกับดักใช่ไหมแล้วก็ทัตวาครับ negate เฟกมอนได้สองทีแล้วก็เป็น ตัวเสือไม้ negate เวทกี่ครั้งก็ได้นะโดยที่เรามีคู่นี้เอาไว้เล่นต่อตาหน้ายาวๆ main หนึ่งครับ flip เป็นชาดอบีดครับชาดอบีดก็ flip ปุ๊บแล้วก็จั่วใช่ไหมตรงนี้มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอกมั้ง ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ครับฝั่งข้ามจะจั่วครับเราใช้เฟกแค่สองทีค่ะเราใช้เฟกของทารวะครับ negate เลย protect คามิเลียด้วยครับแทนที่จะ tribute ให้โมโห deck แทนสองใบ โอ้โมเก่งครับเจอเป็นต้นไม้นะต้นไม้ search การ์ดเล่นต่อ resolve ครับ อ่ะแล้วก็ต้นไม้นะตกหลุมครับจากธาตุอะไรก็ได้ครับ search การ์ดในชูเรียนหนึ่งใบขึ้นมือ ก็เป็นเบสซิ่งครับเอาไว้เล่นต่อเพราะไงเบสซิ่งมันเก่งอยู่แล้วอ่ะเรียบร้อย ก็ปาเดียครับผม deck มันก็ถ้าเกิดเราเข้าใจอะไรนิดหน่อยครับมันก็เล่นง่ายๆนะเพราะเราแค่ตั้งเสือไม้ปุ๊บเนี่ยมันก็พอจะสู้ได้ครับพอมีเสือไม้ปุ๊บ negate เวทได้ทุกอย่างที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเรารู้ deck ฝั่งข้ามแค่ไหนครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันมีประมาณสาม choice ใช่ทานตะวัน negate เพกมอนหรือจะเป็นใบไม้ครับ negate กับดักใช่หรือว่าจะเป็นแมลงมา negate โจมตีนะแล้วแต่จะเลือกเลยก็เอาเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ยืมในชูเรียนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ